สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มากินขนมจีน จีนน้ำยา
Og kommer stress Brøndby, eller undskyld Randers.
น้ำยาป่า
Det her er mere planen.
โอ้ย บ่แม่นน้ำยาป่า น้ำยากะทิจ้า เฮ็ดน้ำยากะทิมื้อนี้ คิดอยากแต่แนวอันนี้ อันบ่สบายแฮง อยากแต่ของหวาน แล้วก็เฮ็ดอันนี้ บวดบักอึ โอ้ย น้ำ บวดบักอึบ่นี่ หึ บวดบักอึเนาะ เอามาไว้ตบท้าย ขนมจีนกะจานบักใหญ่พุ้น
Lige efter afslutningen. Jeg tror lige, han i et splitsekund ærger sig i stedet for.
Han slår sig også her, han får bolden i hovedet, ligesom sin kollega i den anden ende gjorde tidligere. Og derfor skal Karlgren også lige sunde sig et øjeblik.
Ja, det er godt taget.
Ja, det er det. Han forhindrer Mikael Uhre i at gøre, hvad han lykkes med. Senest de mødtes her, det er over et år siden i juni 2019, i starten af den forgangne sæson. Der scorede Mikael Uhre nemlig til 2-1 i det andet tillægsminut, og alle troede, Brøndby skulle vinde kampen, men sådan gik det ikke. Så blev Arajuuri udvist for sit andet gule kort, og i det sjette tillægsminut
พี่น้อง แม่ไก่ไล่ตอบคอมเมนต์อยู่เด้อจ้ะ
til 2-2.
ตอบบ่ทัน ตอบช้าแน่
Mange, mange
เพราะช่วงนี้บ่ค่อยสบาย เป็นวินแล้วก็ตาลาย
i de senere sæsoner.
คันนั้นเบิ่งโทรศัพท์ดูแล้วก็ไล่ตอบอันคอมเมนต์นั่น มันเป็นวินไหมจ้ะ มื้อเช้าก็ลุกจากที่นอนเกือบบ่ได้ วินหลาย ลูกสาวไปโรงเรียนเกือบบ่ทัน ทุกเทื่อนี่เป็นคนลุกแต่เช้าเนาะ ลุก หมายว่าลุกแต่เช้าไปปลุกเอาลูกนะ มื้อเช้านาฬิกาปลุกดัง ปิดไว้เด้ เฮาบ่ได้หยุดมันนะ เฮาปิดแบบว่าอีก 10 นาทีมันก็ปลุกเฮาอีก มันปลุกเป็นจักว่าเท่าใดเทื่อ ปลุกก็ปิด ปลุกก็ปิด จนลูกสาวเข้าไปปลุกว่า หนูก็ฟัง หนูว่าแม่นแม่นลุก หนูได้ยินเสียงนาฬิกาแม่ว่าซั่น ก็เลยได้ลุกไปเฮ็ดอันห่อข้าวให้ลูกนะ ลูกก็แต่งตัวเอง ป้าๆ เข้าไปส่งดอก แม่ไปนอนต่อจ้ะ กินยา ก็กินยา หายาแก้วิน อยู่นี่หมอน่ะ อันเนาะ เจ้าของน่ะเป็นความดันต่ำแม่นบ่ สิเว้าสู่ฟัง เป็นความดันต่ำ อยู่บ้านก็เป็น แต่น้อยๆ แล้วล่ะ เป็นมาแต่น้อยเลย ก็เข้าน้ำเกลือมันก็เซาเนาะ ไปเข้าน้ำเกลืออยู่บ้านเฮาตอนนั้น แต่น้อยเป็นยามใดก็ได้เข้าน้ำเกลือเนาะ พ่อแม่ให้เขามาเข้าน้ำเกลือบำรุงให้เนาะ ก็เซา ปีสองปีก็เป็นอีก ปีสองปีก็เป็นอีกจั่งซี้นะ บัดเทื่อนี้มาอยู่นี่นะ
Dukker Karlgren op.
เป็นวิน ไปหาหมอ
Ja, vi kan i hvert fald roligt sige,
เราก็อยากได้ยาแก้วินมาไปนั่งนั่นโอ๊ยทรมานเจ้าของวินหน้าก็เหลืองยางตายก็ออก เอาเราไปเช็กนั่นเช็กนี่
Jeg synes virkelig,
นัดมื้อนัดเราไปนั่นก็บ่แม่นมื้อเราวินเนาะบัดนี้
begge mandskaber ud fra
อันเที่ยรุ่นอีกเดะนี่
viser ikke Brøndby på omstillinger
เอาเราไปเช็กเอาไปกือจั่งซี้มันก็บ่วินตอนนั้นเราก็ เซาวินแล้ว
på de angreb på dødbolde.
ไปตรวจเลือดก็ว่าเรา
Direkte spil.
ตรวจบ่พ้อว่าเราเป็น
Chance ikke
เลือดเอเชียเลือด special ว่าซั้น
bliver hættet og spillet.
ตรวจบ่พ้อสิส่งไปไสดอก ก็เลยบ่ไป
Kamara.
ก็เลยว่าอยากได้ยาเขาก็บ่ให้ยามากิน
Det bliver også pludret ind.
ไคแหน่เดี๋ยวนี้ซื้อยาแก้วิน เพราะว่าเจ้าของไปไสมาไสมันก็ได้กินยาแก้วินขึ้นเครื่องก็กินยา
Smider den frem.
2 เม็ดพู้นเดะ ขึ้นเครื่องบินน่ะ ให้ผัวซื้อให้ก็ไปซอกกินผัวว่ามันบ่ช่วยดอกว่าซั้น บ่ช่วยก็มันก็พอทุเลาเนาะโอ๊ย วินนี่ทรมานอีหลีเดะร้ายกว่าตกหัวน่ะตกลงมาก่อนเด้อความรู้สึกน่ะตกดิ่งลงมาสูงสูงพู้นจนขนหัวลุก บัดแต่ไปหาหมอก็บ่อันนี้อันนี้ก็ไคแหน่กินยา
Mads Christoffer.
กิน ยาแก้วินมันล่ะเฮ็ดให้เราง่วงเนาะ
Fordi der bliver ikke fløjter inden linjedommeren tager
นอนเบิ่งแหน่บวม
Den lignede også en offside,
กินยาแก้วินจ้ะ
hvor man ser og venter på at løfter linjedommeren flaget, men han fløjter altså inden han løfter flaget.
เว้าถึงเทื่อแรก ไปหาหมอนั่นมื้อนั้น
Det kan heller ikke have været meget, der var offside, men vi kan jo kigge på det lige om lidt.
อาการ ก็เป็น ผัวก็โทรไปบอกเขาว่าเป็น พอดีช่วงนั้นเขาว่างหั้นล่ะ ก็เลยไป เขาก็ตรวจเอาแต่เลือดเราไปตรวจหม้องนี้มันเป็นคลินิกน้อยเนาะมันบ่ได้ ตรวจให้เราสั่นให้เราแกว่ง แบบว่าเฮ็ดระบบให้เราสั่นให้เราวินนั่นบ่มี เขาก็เอาแต่เลือดเราไปตรวจก็ให้เรากลับบ้าน
Tredje blokering i dag.
เขาก็ส่งไปให้หมอใหญ่
Fra Lindstrøm.
อยู่โรงบาล
Dog med højre fod.
บัดหมอนัดนั่นน่ะที่เว้าสู่ฟังนั่นล่ะหมอนัดก็บ่แม่นมื้อเราเป็น เนาะ
Hvis han også begynder at smadre den ind på venstre,
ก็บ่พ้อสาเหตุเลือดก็บ่เจอหยังเดะล่ะว่าซั้น
så sker der noget med prisskiltet i hvert fald.
เลือดก็บ่เจอหยัง เลือดเป็น special ว่าซั้นเพิ่นว่าจักเพิ่นสิส่งเราไปไสดอก จำบ่ได้ ขอยาก็บ่ให้
Der er ikke noget frispark derude, og så må de konstatere, at Brøndby vinder ikke i stedet for.
เป็นเที่ยนี้ก็เลยบ่ไป บ่ไปหาอีกเลยหมอน่ะ
Lad os lige prøve at se på den her offside-situation fra før, hvor du bemærkede, at linjevogteren ikke hævede flaget. Prøv at lægge mærke til Nielsen
กินยาแก้วิน
nederst i billedet.
แล้วก็นอนพัก
Han ophæver faktisk det, som Mads Christoffer Christoffersen tror er en offside.
เพราะว่า เป็นโรคประจำ
Vi kan også se, han står med ryggen til sig, hvor han lige fik det indklip fra, det ved jeg ikke.
ตัวของอยู่แล้ว บ้าน นอกเราสมัยก่อนเนาะ หนังกลางแปลงเนาะ สิไปเบิ่งหนังนำเขาเจ้าแต่ละเที่ยยากยาก ไปฮอดไปใกล้ใกล้แฮ่งไปใกล้
To Brøndby-mulighed for frisparket her.
เขาเปิดเพลงดังเนาะ
Lindstrøm
เปิดเพลง เอิ้นคนเปิด
med en høj over mod Mads Maxsø.
เพลง ก่อนเขาสิฉายหนังหั้น เนาะ
Det bliver trods alt
บ้านนอกเรา
Ja, det har været en
ย่างไปใกล้ๆหม้องเขาฉายหนังนั่น
første halvleg her i fjerde runde, hvor nu tingene for alvor kulminerer med en kæmpe stor 3F Superliga søndag, hvor vi starter allerede
เพลงมันดัง ตุบๆๆเข้าหัวใจตุบๆๆๆนั่ง อย่าเว้าอั่น
13.30 på TV3 Sports med Frederiksens tidligere klub, Lyngby, der hjemme tager imod Sønderjyske.
อย่าให้ บาปเด้อ อั่นกินข้าวพาข้าวผู้ใดกินข้าวอยู่ก็ได้เนาะ นั่งฮากอยู่อั่นข้างทางหั้นเด้จ้ะ
Senere samme dag, samme kanal,
ห่าลางมื้อ ก็ไปจนบ่ได้ ไปฮอดกลางทางก็ได้กลับบ้าน
AC Horsens mod FC Midtjylland 17.30.
ไปเบิ่งหนังก็ได้อยากเบิ่งหนัง
Umiddelbart derefter FC København
กลางแปลงก็ได้โอ๊ย
mod FC Nordsjælland.
ทรมานอีหลี
Vil du have optakt med til den kamp? FC København hold i krise lige nu jo. Men så snakker vi en del om det 19.30 på Viaplay. Lindstrøm. Lindstrøm flat, og Lindstrøm forbi.
Ja, der skal der området. Der er masser af muligheder her, men igen Anthony Jung ned det her forsvar.
ใหญ่มาไคแหน่เข้าน้ำเกลือจักสิย้านเข็มนำไผสิมาฉีดยามาเข้าน้ำเกลือให้บ่เคยเข้าย้านแรง
Ham, der sætter det hele i gang.
ใหญ่มาไคแหน่ย้านเจ้าของตายแรงกว่าบัดนี้ก็เลยยอมให้เขาเจ้าเข้าน้ำเกลือให้มันก็อยู่ได้ปีสองปีมันก็เป็นอีกนะจ้ะ
Ja, så
ก็เลยบ่อยากนี่ ล่ะ
jeg ved ikke, hvor Jung var på vej hen der.
เลยบ่อยากไป หาหมออยู่นี่ล่ะเขาบ่ค่อยให้ยา
Eller i hvert fald ingenting. Og Brøndby mulighed for Randers.
ขนาดเป็น หัวเป็นปวดหัวปวดไมเกรนแรงๆเขาก็ยังบ่ให้ยาจนได้กลับเมืองไทยได้ซื้อยามาจากบ้าน
Mathias Greve til Lavnborg. Det var ikke det bedste, han kunne få den mulighed. Mathias Greve måske skulle han have gået selv. Forrygende fordeler Karlin ude i højre side efter
ถ้าเราจะไปซื้อยาเองก็บ่ได้เดะอยู่นี่ คันหมอบ่สั่งยา ให้
tidligere til Kassø.
ถ้าเราสิไปซื้อยาคุมยังบ่ได้เนาะต้องเป็นยาที่หมอสั่งเท่านั้นเราต้องมีใบที่หมอสั่งให้เท่านั้น
Jeg synes, der er god mulighed for, at Greve kunne tage chancen selv, måske.
ซื้อยาก็ได้
Ja. Det var lidt for uselvisk der af Mathias Greve. Nu taler vi om det der med transfervinduet
มานั่งกินมื้อนี้ก็
og presset på de spillere, der er her.
เว้า ยาวคุยยาว
Der har
ยาวอีกล่ะคลิป
sportsdirektør Søren Pedersen jo også været ude og sige, at de kigger efter en kantspiller i Randers FC, og er det så fordi, man ikke vil have Vito Hammershøj Mistrati, der egentlig er central midtbanespiller, liggende derovre i højre side, eller er det som en mulig konkurrence til venstresiden og Mathias Greve? Spændende at følge med i. Her Lindstrøm, en god position igen. Igen fladt.
นี่มันเริ่มสิฟื้นไข้แล้วนี่มันเลย
Og det
ลูกเฮ็ดแนวกินได้
så vi får en Krakren.
สองมื้อแล้วเดะลูกกินข้าวกับ
Fordi man
พ่อ
decideret mangler måske en kantspiller her, der kan gå mod baglinjen og slå de indlæg til Randers mandskab, som konsekvent har to mand med i boksen.
ไคอยู่ดอกนางมักอาหารฝรั่งอยู่พอเฮ็ด หยังให้กินนางก็กินอยู่
En lidt mere klassisk kantspiller.
แต่ว่ามื้อนี้นางบ่ได้กินนำแม่เดะนางกินเบอร์เกอร์กับพ่อ
Så så vi netop Vito Andersson i Stasi til Greve, og begge lå helt inde centralt.
บ่ทันบกไปไสอยู่คาแต่คุยเนาะ
Skal på arbejde.
น้องจ๋าสิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ
Giver hjørnespark.
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะคือเว้านั่นแหละ คันแม่ไก่
Ja, der er masser af muligheder for
อันนี้ไหวน่ะแม่ไก่สิคอยทยอยทยอยตอบ มื้อละนิดมื้อละหน่อยก็ได้ก็พอเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าร่างกายมันบ่ไหวช่วงนี้มันจักเป็นหยังเป็นดุ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแรงขอขอบคุณทุกๆคนทุกผู้ติดตามทุกกำลังแรงใจเด้อจ้ะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
Forsvare det her hjørne.